ห้า อาการที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยมีผิวแพ้สารและจะต้องทำอย่างไรดี วันนี้พบคำตอบกันค่ะ วันนี้เกดจะพูดเรื่องผิวแพ้สารนะคะ เพราะเนื่องจากมีเคสลูกค้าสอบถามเข้ามา ไม่แน่ใจเป็นผิวแพ้สารไหม อาการแรกเลยค่ะ ก็คือจะมีอาการที่แพ้ง่าย ระคายเคืองง่าย อะไรที่เคยใช้ได้กลับกลายเป็นใช้ไม่ได้ แพ้หมดเลย อันนี้ให้สันนิษฐานแล้วแพ้สารนะคะ สองค่ะ อยู่ดีๆก็สิวขึ้นใช้แล้วก็เห่อเลยเต็มเลยนะคะ หยุดใช้สิวก็ยิ่งมาเพียบเลย เป็นสิวอักเสบทั้งนั้นเลย สามค่ะ จับไปปุ๊บเนี่ยหน้ามีผื่นขึ้น ผื่นคันด้วย คันหน้าแสบหน้า แล้วก็ระคายเคืองตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็สันนิษฐานเช่นกันว่าจะโดนมีอาการแพ้สารค่ะ สี่ หน้าหมองคล้ำหลังจากที่ใช้ตอนแรกๆเนี่ยมันจะขาวใส แต่หลังจากหยุดใช้หน้าหมองคล้ำลงเรื่อยๆ มีฝ้ามีกระขึ้นนะคะ อันนี้ให้สันนิษฐานเช่นกันว่าแพ้สารค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือการที่เราออกแดดแบบนี้ แสบแดง ผิวไวต่อแสง ผิวบาง นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นอาการของคนที่แพ้สาร และถ้าแพ้สารไปแล้วต้องทำอย่างไร ต้องบอกว่าข้อแรกเลยให้หยุดครีมมีสารนั้นๆที่เราสันนิษฐานเลยนะคะ ว่ามันมีสารก็ต้องหยุดใช้ไปเลย สองค่ะ ยังต้องทนุถนอมผิว เลี่ยงผิวจากแสงแดด อย่าเพิ่งไปโดนแดดจัดๆ อย่าเพิ่งมาเที่ยวทริปทะเลอย่างนี้นะคะ เพราะอันตรายมากๆที่หน้าของเราจะพังหรือว่าฝ้าขึ้นได้ สามค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะดูแลนะคะ ก็ให้หันมาหาสิ่งที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ให้เช็คดูนิดนึงว่าใช้แล้วเนี่ยปลอดภัยระยะยาวดีกว่า อาจจะเห็นผลช้ากว่าสาร ต้องบอกว่าสารเนี่ยมันจะเห็นผลไวมากๆ ทาปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวเนี่ยขาวไวใสเร็วเลย แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะ ทีนี้ถ้าใช้ตัวที่ปลอดภัยไร้สารเทสแล้วเราไม่แพ้ ก็ต้องใช้ทั้งบำรุงเพิ่มเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะคนที่ผิวแพ้สารมาผิวมักจะแห้ง ลอก แสบแดง ฝ้าขึ้นนะคะ แล้วก็ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า ในส่วนของการทาครีมกันแดดก็ยังต้องทาด้วยเช่นกันค่ะ อ่า เดี๋ยวหันมาฝั่งนี้บ้างจะได้เห็นวิวแบบต้นไม้ต้นไม้บ้าง วันนี้เกดก็มีมาแนะนำนะคะ เป็นชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ตัวแรกเลยเป็นตัวบำรุง ตัวนี้เกดถือว่าเป็นตัวปลอบประโลมผิวนะคะ สำหรับใครที่แพ้สารมา มีอาการแสบแดง แล้วก็มีอาการรู้สึกว่าไม่สบายผิวหน้า อยากจะฟื้นฟูผิว มีผิวที่แห้ง ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า เซรั่มตัวนี้จะเข้าไปบำรุง ลดเม็ดสีเมลานิน เติมน้ำให้ผิวด้วย และลดอาการแพ้สาร แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ค่ะ ส่วนในส่วนของเซรั่มนะคะ จะใช้เช้าเย็น เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จ ให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ตัวนี้ทาเยอะได้ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าทาแล้วดีขึ้น ทาแล้วสบายหน้าขึ้น สามารถใช้เพิ่มได้ เพราะไม่กัดลอก ไม่มีสารแรงค่ะ ไม่มีสารในเรื่องของพวกปลอดตะกั่ว หรือว่า ตัวไฮโดรควิโนนต่างๆไม่มีนะคะ และหยุดใช้หน้าไม่ดำ ในส่วนของกันแดดสำหรับคนที่มีผิวแพ้สารหรือผิวแพ้ง่าย วันนี้ก็แนะนำเลยเป็น Physical SUNScreen ที่ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงเหมาะกับผิวแพ้ง่าย คือ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ ตัวนี้นะคะ เข้าได้ทุกสีผิวด้วย แนะนำเลยขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ราคาโปรนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แพ้สารยังไงออกมาเจอแดดก็ต้องทาครีมกันแดด ถึงไม่เจอแดดเนาะนั่งอยู่ในรถในบ้าน เรายังเจอแสงจากอุปกรณ์มือถือก็ต้องทาครีมกันแดดด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสบู่ค่ะ สนใจชุดดูแลฝ้า ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกก็ทัก KETHY เลย พร้อมโปรสงกรานต์มอบของขวัญให้นะคะสำหรับคนที่ซื้อชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ค่ะ หรือผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเท่ากัน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะคะ บ๊ายบายนะคะ เอาความสุขมาฝากทุกคนด้วยค่ะ